เรดเกอร์ทรูเด้ หรือชื่อสามัญ Red Neon Blue-eye ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในปาปัวนิวกินี ขนาดเมื่อโตเต็มวัยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็ก ลำตัวยาว สีส้มอมแดง หลังมีเหลือบสีฟ้า ครีบสีเหลืองอมส้ม มีจุดสีดำขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่ว ตาสีฟ้า ปลายกระโดงของเพศผู้ยาวเป็นเส้น ครีบใหญ่และสีสด เพศเมียสีอ่อนมาก เลี้ยงไม่ยาก ชอบว่ายอยู่รวมกันเป็นฝูงบริเวณผิวน้ำ รักสงบ ไม่ทำอันตรายต่อปลาชนิดอื่น แต่จะทะเลาะกับพวกเดียวกันเองบ้าง โดยเฉพาะเพศผู้ที่มักกางครีบขู่กันไปมา ผู้ที่เลี้ยงควรมีฝาปิดเพื่อป้องกันการกระโดดของปลา นิยมเลี้ยงในตู้ไม้น้ำ และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ จะรับน้องปลาหรือไม้น้ำไปเลี้ยง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ overallaquarium หรือติดต่อได้ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ